ผมก็จะมาเล่น map ออฟโรดโลปีนะครับ กับเพื่อนผมนะครับ ได้ปัญหาไปไหนวะเนี่ย นะครับทุกคนต้องตามหามาด้วยนะครับ
อ้าวเปิดคลิปเลย
เป็นบ้านะครับ
เฮ้ย
หาต่อนะครับหาต่อหาเพื่อนผมก่อนนะครับ
ยังไงวะ
หาเพื่อนผมก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้รถห้างนะครับ ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ครับรถคว่ำนะครับวันนี้
เหี้ยอะไรเป็นลูกคมวะ
เฮ้ยนะครับเจอคนแล้วครับ
ไอ้วะน่ะ ยี่ผีดำซุงดิชรูด
เฮ้ย เฮ้ย
มาทำมาด้วยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยผีครับทุกคน
มาด้วยอย่างวะเว้ย
เฮ้ยหาลังหันหลังมาด้วยครับทุกคน
โอ้ยกูตาย
มันตายด้วย ผีครับหนีแล้วแต่โอ้ชิตรถคว่ำกูทำไงวะเนี่ย
ไอ้เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
อายุ เอ่อที่ไหนวะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เมื่อกี้เจอผีเหรอ
ใช่ ตาตาหน้าด้วย
ผีไม่มีในโลก
หมีครับคิดว่ากูขี้โม้
เคยเจอคลิปที่บอกว่าไปดีกว่า
เค เอฟ ซี เลยนะ
ตรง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 
ฮะเคลียร์เพี้ยเลย
เค เอฟ ซี อะไรนะ
เคี้ยวอะไร
เอ่อกูนี่ว่า เค เอฟซี
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไอ้เชื่ออย่าเออไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอ้ยกูเสียหัวกูเห็นอ่ะบ่บ่ได้เห็นเลย
นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับตอนนี้ผมก็ได้รถมาแล้วครับขึ้นแล้วครับ เราเพื่อคนกันครับ
นี่ครับตัวผมอ่ะ
นุพาสไปรักอะ
อ้า
What the fuck?
阿拉斯加มาเขียนหนาวไม่ใช่เหรอวะ
What the fuck?
เสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จหรอ
What the fuck?
เสร็จยังเสร็จ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
ข้ามาฟาดแล้วเงี้
มันใช่ผีไหมวะ
ยเงี้ยเงี้ย ไม่ใช่ผีป่าวะ
ผีมันคือผีมันคือผีกูจำนายไม่ได้
กูพี่หนีแล้วอ้าอ้า อ้า อ้า เออเออ ผีครับหนีแล้วก็เป็นล็อกรถกูด้วยเฮ้ยมันจะล็อกรถกูด้วยเฮ้ยแต่กูลืมกูจะรถไปหันเช้านี้แล้วทำไมมันล็อกเฝ้านี้ กูลืมเอากุญแจกุญแจอยู่หันมันเลื่อนตามมา ผี เดี๋ยวจือว่าเดี๋ยวกูลืมว่ากูมีเพื่อนตึงตึงตึง ตึง
อีเหี้ยเลย
ขึ้นขึ้น เดี๋ยวครับ โอเคครับทุกคน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับ ว้ายผีปอบผีปอบพี่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ผีปอบผีปอบ ไม่เชื่ออย่าลบดูครับทุกคน ผีปอบ
ว่ารู้จักลาวดิ
มันแลบลิ้นผมครับ มันตาย ผีปอบเลยค่ะผมครับทุกคน ผีปอบไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ไปไปดู สักสเปียกวะอู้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 รอดผีอ้าว เอาติด
บับเบิ้ลบี
ดึงดึงดึงสปาโลบีสแตงแตงแตง โอเคครับคนรถผมพังนะครับไปไม่ได้ครับทุกคน ต้องต้องใช้เอ่อท้าเดินนะครับแต่คุณได้ยินเสียงรถ โอเคช่างไปครับ น่าจะเป็นรถคนคนอื่นนะครับไม่ใช่รถของเรา
บับเบิ้ลบี
อิสปาโลบีส อิสปาโลบีส
บับเบิ้ลบี เฮ้ยมึงก็พูดถึงมัสเซียเลยดิ
โอ้ เอ้ยรถใครวะน่ะ
เฮ้ยกูอยากเล่นตัวดำเนี้ยเฮ็ดจังไหนวะ
เฮ้ยมึงอยากเป็น
เฮ้ยหนู
นั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บังเอิญกูอยากเล่นตัวดำเฮ็ดจังไหนวะ
ตอนผมนะครับมันหายครับ
เอาตัวดำ
มึงอยากดิก้าแล้วเหรอ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เออเอาตัวดำดำเลย
ครับ
มันดำอยู่แล้วกูอยากดำกูเงาก็พอได้
เดี๋ยวลุงพาไปส่งเดี๋ยวลุงพาไปส่ง
เอาดำทั้งตัวเลย
ได้แค่นี้แหละ ไอ้ดำทั้งตัวใช่ป่ะมึงพูดเอง
เดี๋ยวลุงพาไปส่งขึ้นมาขึ้นมา
จ้ะ
เลยเนาะ
ปะแตะ
ครับ
อืมหนูนี่คุ้นหน้ามากเลยอะ
ดำทั้งตัว
ตกไลฟ์
ฮะเล่นลุงเป็นใคร
เกิด
ตกไลฟ์
อืมอืม
เกิดมันมาแล้ว
ลุงชื่ออะไรครับ
กูอยากดำทั้งตัวเลย
อ่าลุงชื่ออิสราเอล
อืม
อิสราเอลล่ะ
ทำให้กูรู้สึกไหวอ่ะ
โอ้ ทีนี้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 มันเฮี้ยนมาก
ทั้งตัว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 นี้ไปเลย
ฉันฉันไม่ไว้ใจ ใครละ
วิกตกไลฟ์กูเล่นเป็น
เออแล้วฉันพวกคุณช่วยน่าจะไว้ใจครับ
น้ำด้วยวะ มึงเอาทุกอย่างของมึงออกให้หมดเลย
ทุกคน
เอาออกลูกเป็น
เออต้องรอใครมาครับ
กด ถ้าในเครื่องหมายที่ถูกแบบ
อ่ะ
ยกเลิกกดไปที่เครื่องหมายที่ติ๊กถูกมันจะเซาติ๊กถูกของก็จะหายไป
ขึ้นไปไหนเนี่ยโอ้ขึ้นได้ นี่สนามอะไรเนี่ย
กดมันไป
น่าจะเป็นเอ่อสนามแบบ
กดไปเรื่อยๆถ้ามึงเจอของอะไรที่มัน
กระทิงครับน่าจะเหมือน
ไม่ใช่แบบ วัตถุมิวสิกก็นั่นแหละครับกด
มากนะครับ โอ้โหน่าจะเหมือนกับสนามกระทิงนะครับ
รอยมันที ไม่ใช่ว่าติ๊กถูก
อ้า
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไรวะ
ดูครับผมเห็นคนเป็นมอไซค์คันสีม่วงครับ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
ผมเห็นคนนะครับไปดูกันนะครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
มีผีพยายามจะกินตับผม มันมีผีที่พยายามจะกินตับ
ยังหา
อืม
ผม
รองเท้า
อืมคุณครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมอยู่ไหน คุณครับช่วยผมด้วย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
รถผมรถผมเป็นอะไรไม่รู้ รถผม
มาชนแล้วครับ
รถผมรถผมพังครับ
พังแถกลัวพังแห่ละ พังแถ เออคนทำยังไงให้รถพังนะครับ
รถผม
มันทำยังไงให้มันพังเฮ้ย อย่ากลับได้ด้วยอย่าแต่ว่า
นั่นเป็นที่ผีมันเฮี้ยนจังวะ
หนีแล้วมันเหี้ย
กูได้ยินเสียงบุญอยู่เลยอ่ะ
หนึ่ง
เชี่ยม
หนีแล้ว ผมรอที่นี่มาเป็น
โว้ย
เอาออกได้ยังเนี่ย
ชั่วโมงแล้วครับเฮ้ยพูดปากดิผมรอที่นี่มาเป็นชั่วโมงแล้วครับยังไม่ยังเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เสียหน้า
เย้ย
เอาเอาเอาต่อเอาต่อ
แล้วทำยังไงต่อดีครับตะเกิน
อาจิมตะเปอาจิมมาโน
ยังไงต่อดีครับ
ลำ
เบบีเบ
ทำยังไงต่อดีครับทำยังไงต่อดีครับ
บีเท บีดีบีท
มันออกแล้วบ่ฮะ
ี
ไม่ใช่จับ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 
เบ บี เบ
เฮ้ยตัวกูย้ำ
เบบีเบบีเบบีที
จับ เบรกแล้วครับเบรกแล้วครับเบร
เบ บี
เหม็นอะไรวะ มึงเหม็นที่กูเหม็นใช่ไหม
หนูเกิดอะไรขึ้น
มึงเหม็นยังบ่วะ กูเหม็นยังวะ
อ่าเออ เกือบเกือบตายแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีนะครับเกือบตายครับ
เหรอเป็นไรอ่ะ
ลาถือก็ชนนะครับ
อืมลุงว่าจะไปดับเพลิงบุหรี่มาขึ้นมาสิเดี๋ยวคุณลุงไปส่ง บ้านหนูอยู่ไหนล่ะ
แถวแถวเอ่อเมืองกรุงศรีครับแถวแถวเมืองกรุงศรีครับ
โอเคเดี๋ยวลุงไปส่ง
เมืองกรุงศรีนะครับ และแล้วก็คุณไปแล้วนะครับอย่าพูดคำหยาบนะครับไม่งั้นมันจะมานะครับ
เออมันจะพูดคำตอบด้วย
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะมานะครับ
มันจะจะมาพอกับเพลงนี้ก็ได้
คุณต้องพูดกับคุณต้องพูดเอ่อเป็นไงวะ เดี๋ยวแล้วพ่อแม่ผมผมบอกมา
บอกแบบสุภาพสมัยโบราณนะสุ
จะครับพ่อ
บอกแบบโบราณนะเออ
นะครับ
แล้วมันจะมาพอกับเพลงนี้ด้วย กูหากัน
เฮ้ยดิลิกสินเว้ย
บุตีบุตีเปิดแป๊บเดียวมันบุตีแล้วครับ
คุณครับคุณลงน้ำครับ คุณ
ไม่ลงครับไม่ลง
ไม่ลงวะเนี่ย
หนู หนู
นะครับ
ว่า
ลงก่อนเดี๋ยวลุงไปเอารถคันใหม่มา
โอ้ดังลืมเสียแล้ววะ
เดี๋ยวครับ
ว้าว
เดี๋ยวลุงไปเอารถคันใหม่มาแป๊บนึง
ครับนักโทษต้องรอดูดูที่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อุ้ยท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละ แล้วมันก็จะมาพอกับเพลงนี้เว้ย บุบปอดีกว่า ย่ามันดังโง่แม่ง นี่ไงกูหาของที่มา เพลงดีปอดีกู ลองแบบเพี้ยนนะลองได้อยู่
ถ้าคิดว่าลุงน่าจะเดินไปคิดว่าโอเคงั้นเราไม่สนใจดีกว่าครับ ให้ว่าลุงน่าจะเดินไปอ่ะพวกเรากางเต็นท์นอนอยู่ที่นี่ก็รอก็ได้นะ
เพื่อหากูบวมครั้งนึงวะ
ผมเข้าไม่ได้ครับตัวสูงโพด
แล้วขากูบวม
ครับ มันรถไขวะนะ
หนูหนูหนู
โอ้
ลุงมารับ
โอ้ครับ คนมาครับเกือบชนผมตายนะครับเมื่อกี้ ครับ
เหี้ยยัง
ปิดตู้
เฮ้ยลุงมันน่าดูของคุณวะ
ปิดตู้ ทำไมได้คุณคิดว่า ช่างมันเลยครับเราผีพวก
วงเล็บเปลี่ยนอวตารอะไรมันจะเสียเวลาโคตรนาน
ไปเลยครับไปเลยวู้ฮู้ ที่สุดกูกูก็รอดที่สุดกูก็รอด
หนูวะ
ใช่แล้วกูรอดแล้วต้อง
มึงเชื่อเสียงที่อยู่ในหัวมึงดิกูบอกว่าบัว คือบัว
รอดครับ
เปิดเพลงเนี่ย
รอดครับรอดครับรอด
เอามึงบอกอีกเลย
ย้ายบุคุย เกือบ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 บุคุยเลย
เออ
เกือบติดลิขสิทธิ์
เราไปทางบอกเองนะ
อืม ใกล้ถึงแล้วเนาะเมืองกรุงศรีหนูเนาะ
เอาครับ
เกือบ
ใช่ใช่ครับหรือว่าทางมันมันมันจะเป็นอุโมงค์ครับ
เกือบกดเปิดเยี่ย
ทางมันจะเป็นอุโมงค์ครับทาง
มึงกูสีอะไรมึงอยู่ประมาณนี้วะ สร้างหัววันแล้วกัน เป็นผีมันนะพันพันปีกูยังหูเลยมันเด็ก
ใครครับ ก็กูเกิดเมืองกรุงศรีไอ้เหี้ย
อ๋อเกิดเมืองกรุงศรีเหรอ
ครับ แล้วผมก็
อืมลุงก็เกิดแถวๆนั้นเนอะ
อ๋อแถวนั้น
เบอร์
คือเมืองอะไรอ่ะ
เมืองอยุธยา
เออเมืองอาซิมาโนะนะ
เมืองซิมนู
เบื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บ้านกูไม่เคยเห็นนะกูไปทางไหนกูไม่เคยเห็นเมืองซิมนู
ช่าง
หรือว่าหรือว่าบ้านลุงอยู่ถึงภู
โอ้เลยแล้วเลยเลยเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ระวังด้วยมันมีเพลงนี้นะ
คุณผู้ชมครับ
เปิดเปิดเปิดหล่อเล่น
ปิดประตูด้วยนะ
เปิดออกไปครับเห็นตัวเหี้ยเลย
ลุงไปแล้วเหรอ
เล่นยังแต่งหน้าตายังกูดำมืดเลยกูดำมืดเลย
สวัสดีครับ
กูปาไปก่อน
กูอยากดำมืด
อืม กูจำได้ว่าว่ามันไม่มีรถไถนี่หนะ
ฮ่า
เอดีปอ
ฮ่าฮ่า
และมัน
ดีโก
พัฒนาอย่างนี้เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่างมาเถอะ
หยุดหยุดตีนกูคือมีขางนึงอ่ะ
ตีข้างหนึ่งเหี้ย ตีลูกมีสองข้างเลยเชี่ยว่าเอ้ยวะอะไรวะ
เปิดบ้าน โอเค
คือสั่ง
เอ้ยมันคือตีนี้
ไปกินดีกว่า
เอ้ยดีๆแล้ว
ตีนกู
ข้าวไข่ดาวกินดีกว่าน่าจะน่าจะอร่อยน่าดู
มันดับได้แค่นี้นะโซ่มันเป็นยังวะ
หัวมันต้องมีดำอีก
อื
มันเสียมันต้องเอาออกจากไหนถามเบิร์ดิ
ม มัมมามี่อ่ะ เฮ้ทอด กดครับกดกด เวลานอนแล้ว
วังในยูสิเพลงแปลกๆด้วย เอาลงติ๊กต็อกอ่ะมันลงได้มันบ่เป็นหยัง เดมบูติดลิขสิทธิ์ด้วยถ้าเป็นคลิปสั้นเลยนะ
คาเฟ่ คาเฟ่
ไอ้ฝากขอ
คาเฟ่
กูบ้านนี่ เออพอเนี่ย
คาเฟ่
มึงย่านกูเปิดเหรอ
โอเค เอาเสร็จแล้วหาอะไรอ่านดีกว่าโอ้ยช่วยกูติดละค่ะ ว้า ตัวสูงพอด เฮ้ยช่วยด้วยครับตัวติดละค่ะ
โอ้ ยมึงก็สวยแฮะมึงเคยดีไหม
มาเอิด
เออช่วยนะครับช่วยกันช่วยนะครับ
เดี๋ยว ต้องปรับให้แขนกูให้ใหญ่ขางหนึงแหมให้ใหญ่ขางเดียวอ่ะ
ไปนะครับก็ได้ช่วยผมนะครับ
โอ้ยไงไงข้างเดียวอะ
ก็ได้ช่วยเนี่ยครับช่วยเนี่ย
โอ้ยทำไมเป็นหลุมจังเลยวะเอ้ย
มึงเฮ็ดจังไหนกับแขนกูเนี่ ย
ไปได้ช่วยเนี่ยครับ
เสียงอะไรวะ
ช่วยเนี่ยครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ช่วยเนี่ยครับ
แขนขากูตู้ขางหนึงอ่ะ
ช่วยเนี่ยครับ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
กูไม่ได้ตู้เลยนะ
ช่วยเนี่ยครับ
มันบ่เป็นตี
ให้กินได้ช่วยเนี่ยครับ
บัวมึงเอาขาคือกันนี่เมีย
ให้ได้ช่วยเนี่ย
ตีจังได
ไหน
ช่วยเนี่ยครับ
บ่รู้เอ้ามึงมึงเฮ็ดได้บ่แม่
เกิดอะไรขึ้น
ติดราคาครับ
เนาะ
ช่วยเนี่ยครับ
เนาะ
มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ครับในที่สุดก็ลงมาได้เป็นชั่วโมง ติดหลังคานะครับอย่าทำอีกนะครับอย่าหาทำนะครับติดนี่ติด
เปียปะ
ติดกินนะครับมาแน่อย่าทำเด้อครับอย่าหาทำเด้อครับ
เอ้ยมันไม่ตีด้วยสิเพราะไอ้ที
เปิดทำไม
ถ้าลุงถ้าลุงเขาไปไหนแล้วครับตอนนี้ลุงเหี่ยแล้วครับ
ติดลิขสิทธิ์
ลุงหายครับเติมน้ำมันก่อน
กูต้องเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแต่กูขอเขาเกมนะ ว่าเกมมันกวนกูไงทำไดหรอ
เจ้ากูบ่เคยได้ยินเสียงเตือนมันจะสั่นมาก่อน
ฮะรถเขียงค่ะ
กูเป็นผีมาเป็นพันพันปีกูยังไม่เคยได้ยินเสียงเฮี้ยนี่มาก่อนเลย
โย่ แม่งรถห้างสู
ข้างว่าคือสนิมเลย
โอ้ว้าวโอเค
ขับได้ปะค่ะ
นะ
ขับบ่ได้
ปาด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 โอ้ย
มันติดดอกไอ้เหี้ย
แม่บังเอิญมึงบอกไง
มันมาติดดอกไอ้สัส
บังเอิญมึงเบิ่ง เบิ่งบังเอิญเห็นไอ้ไอ้ด้วยนี่
เท่
เนี่ยโยเอิดมันใหญ่กว่าเก่ากว่าเอิด
อะไรวะน่ะ
อุ้ยมึงอีกแล้ว
บังเอิด
รถทำไมรถลุงจังอยู่
กลัวมันโตเต็มที่แล้วนะมึงว่าบ่
รถใครเนี่ย
ยังยังยัง
รถลุงเนี่ย
มึงมึงเบิ่งแหละมันจะท่วมต้นบัก
ถ้าเราคิดว่านะ แน่ที่สุดเราก็ได้รถมาแล้วครับเป็น
นี่เรามันจะไกลเนี่ยมันจะไกล
ไปเลยครับไปเลยครับแบบเออ
เอากูโตถามกูด้วยกูพานี่นะ
นะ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 ครับ เป็นเป็นขับรถเล่นสนุกครับ
เอากูตายไอ้สัส
อาจจะ อาจจะไม่ลงนะครับ โอ้โอ้โอ้รถห้างครับรถห้างครับ นะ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 
สิบเก้าสิบสอง กู กูตายแล้ว
ว้าวชิบะชิรถห้างอุ้ยออกไปสู้ออกไปสู้โอ้เชิดรถห้างมา ไม่นะ
ชิมิญาสุ
ต้องทำยังไงเนี่ย
เปิดได้ที่ไหนมาโอ้
ทำยังไงเนี่ยครับทุกคนบอกด้วยครับรถห้างขนาดนี้เนี่ย เออต้องอยู่ที่นี่หรือกูต้องอย่าเดินกลับบ้านเดินกลับบ้านก็ได้นะ
มีคนเลยวะ เรียนเป็นยังไงเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยไปกูตอบกูด้วย
ใช่
เออ สิ่งเดิมมีสิ่งเดิมที่แปลงอยู่
ว้าว
อยู่มาตลอด
ตัวเท่
พันปีของกู
สิขาตัวตาย อืม
อย่าเลย
สิขาตัวตาย
กูตีเพดานยังกูตายพออยู่
สิขาตัวตาย
มึงโดนไปเลยโดนไปเลย
ไปครับไปครับว้าฉีกอะ
เอา เออ
เกิดตกตายเอ้ย
บุคาเนี่ย
สิขาตัวตาย
เฮ้ยไม่ เอ้ยกูต้องการอะไรไป
ว้าสิขาตัวตายว้า ว้าไม่ได้ อยากลืม ว้า